ขอกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องที่น่ารักทุกๆท่านด้วยนะครับผมขอต้อนรับเข้าสู่รายการสารานุกรมคนชอบหนังเช่นเคยครับและวันนี้จะมารีวิวหนังนะครับ Minion 2 The Rise of Gru ครับ ภาค 2 ครับ ไม่เน้น Minion เน้นที่กรู นะครับแต่ก็ดีครับได้เห็นความเป็นมาของกรูก่อนจะเข้าสู่มิสเตอร์แสบร้ายเกินพิกัดนะครับ แต่รู้สึกว่าภาคนี้เนี่ยจะ drop ลงไปหน่อยตรงที่มันจืดลง ในด้านของเนื้อเรื่องและเนื้อหาครับแต่ที่ถูกใจและเป็นจุดขายที่เขายังคงเอาไว้อยู่ และไม่เคยเอาออกไปไหนคือความน่ารักของตัวละคร Minion ความเปิ่นความกวนและความชิบหายเมื่อไปที่ไหนก็ตามแต่ และความจงรักภักดีที่มีต่อบอสของ Minion ครับ มันน่ารักและฮาครับดีแล้วครับที่ยังคงส่วนนี้ไว้แต่ถามว่าน่ารักขึ้นไหมตอบตรงๆว่า ค่อนข้างใช่ แล้วฮาขึ้นไหมตอบตามตรงว่าไม่แถมตัวหนังภาคนี้เนี่ยจะให้บรรยากาศและโทนออกไปทางของมิสเตอร์แสบมากกว่า Minion เพราะว่าตัวเรื่องเนี่ยจะเน้นเล่าไปที่กรูซะมากกว่าตัว Minion นะครับเรียกว่าแทบจะเป็นมิสเตอร์แสบภาค spin-off เลยก็ว่าได้เรียกว่าองค์ประกอบทั้งหมดของเรื่องคือแทบจะเหมือนเดิมทั้งหมดเลยครับสูตรสำเร็จแบบเดิมๆแบบภาคก่อนก็โอเคครับเข้าใจว่าหนังเน้นขายความบันเทิงความน่ารักแบบ Minion แต่ก็ยังดีครับที่มันยังคงมีเสน่ห์และสร้างสีสันมากพอที่จะมองข้ามความสูตรสำเร็จนั้นไปได้ แต่ถ้ามองในมุมของคนที่เป็นสายเนื้อเรื่อง องค์ประกอบด้านนี้คงต้องบอกเลยว่าโคตรจางโคตรจืดและโคตรที่จะไม่มีอะไรพัฒนาขึ้นเลยแม่งเล่นวนเล่าวนแต่ที่เดิมเนื้อหามีนิดเดียว นะครับ แค่มากบด้วยการสร้างสีสันความฮาเท่านั้นเองครับยิ่งตัวละครตัวร้ายนี่คือบอกเลยว่าจางมากนึกว่าตัวประกอบลืมไปแล้วด้วยซ้ำว่ามีตัวละครตัวร้ายตัวนี้อยู่นะครับเรียกว่าขาดเสน่ห์เลยไม่มีน้ำหนักคือจางมากจางจนลืม ไปเลยว่ามีอยู่ในเรื่องอ่ะถ้ามององค์ประกอบดีๆคือที่หนังมันดูขาดขาดจางๆจืดๆตลอดที่ผมดูอ่ะผมคิดว่าเนื้อเรื่องมันไม่เชื่อมต่อเลยสักนิด มารู้สึกว่าเนื้อหามันกระโดดไปมาโทนหนังมั่วนะครับเละ ไปในบางจังหวะ อยู่ๆก็ตัดไปนู่นอยู่ๆก็ตัดไปนี่อยู่ๆมาทะเลทรายอยู่ๆมาทะเล คือโทนหนังมันไม่นิ่งครับแต่ยังดีที่ไอระหว่างที่มันกระโดดไปมาเนี่ยมันยังเล่าได้น่าสนใจอยู่ ก็พอทำให้เราบันเทิงได้พอสมควรถึงจะไม่มีอะไรที่ใหม่เลยก็ตาม ผมให้ 6.4 เต็ม 10 ครับ ถึงแม้ว่าช่วงหลังผมจะติยับนะครับพอสมควรแต่ต้องยอมรับเลยว่า หนัง Minion ยังคงให้ความบันเทิงที่ถึงอารมณ์อยู่ดี แถมยังแอบใส่ฉากซึ้งรวมถึงฉากฮาเสียดสี ได้ดีอีกด้วย อย่างโมเมนต์ของกรูที่เพิ่มเข้ามาใน หนังให้เราได้เสพพออินอยู่พอสมควร ถือว่าเป็นโมเมนต์ครูศิษย์ที่น่าประทับใจในฉบับสูตรสำเร็จที่ยังคงพอขายได้อยู่ ถึงแม้ว่าหนังจะไอเดียตันๆ ก็ตามนะครับ แต่โมเมนต์พวกนี้ก็ถือว่าเป็นโมเมนต์ที่ น่าชื่นชมนะครับ และโมเมนต์เธออยากเป็นอะไรที่บอกได้เลยว่าฮากับคำว่าหนูอยากเป็นครู แล้วครูตอบไปว่าอย่าคิดสั้น ผมชอบนะ ผมฮาเลยนะ แต่ผมก็ยังคงเชื่อว่าหนัง Minion ยังมีอะไรให้เล่นอีกเยอะ แต่ไม่รู้ว่าสิ่งที่สตูดิโอสิ่งที่พวกเขาเนี่ยเลือกนั้นจะพา Minion ไปในทางไหน จะพาไปสู่ทางแห่งความบันเทิงที่ใหม่หรือเสื่อมลงก็ขึ้นอยู่กับ ว่าภาคต่อไปจะฉีกหรือ จะอยู่ที่เดิม ก็รอต่อไป นะครับ ก็สำหรับวันนี้ถ้ามีเสียงรบกวนภายนอกนะครับ ผมพยายามแล้วจริงๆนะครับ พยายามที่สุดแล้วนะครับ ไม่ให้มันมีเสียงรบกวนแต่เป็นไปไม่ได้ครับ เพื่อนบ้านแม่งเสียงดังเหลือเกิน นะครับ แม่งพูดไม่หยุดเลยนะครับ พูดไม่หยุดผมรอจนกว่ามันจะพูด เงียบๆจนกว่าแม่งจะเงียบอ่ะ มันก็ยังจะพูดขึ้นมา พูดแทรกขึ้นมาจนเอาโอเค โอเค อัดแม่งเลยแล้วกัน ช่างแม่งแล้ว ไม่สนใจแล้ว นะ ไม่รอกว่านี้ไม่ไหวแล้วครับ นะ ก็ถ้ามีเสียงรบกวนก็ขออภัยไว้ณตรงนี้นะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า Adios.